แต่ในเดือนที่8นับจากที่ข้าพเจ้าอุปสมบทนั้นเอง เหตุร้ายก็เกิดขึ้น เหตุการณ์ครั้งนั้นข้าพเจ้าทราบด้วยหัวใจที่เต้นระทึก ข้าพเจ้าไม่แน่ใจว่ามันเป็นโชคดีหรือโชคร้ายสำหรับข้าพเจ้า แต่ในฐานะที่ข้าพเจ้าเป็นสมณะ ข้าพเจ้าไม่กล้าคิดว่าข้าพเจ้าโชคดี ข้าพเจ้าไม่ควรยินดีในความเสียหายของเพื่อนมนุษย์ แม้ผู้นั้นจะเป็นผู้ทำให้ข้าพเจ้าต้องระทมขมขื่น เปมันคู่มั่นของอารยาถูกฆ่าตาย เสียงโจษจันกันแทบทุกหนทุกแห่ง ในย่านที่ไม่ไกลนัก ท่านผู้เจริญ ภิกษุทั้งหลายผู้ออกบิณฑบาตทราบข่าวนี้แต่เช้าเพราะชาวตลาดพูดกันเซ็งแซ่ แต่วิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานา แต่ข่าวที่แน่นอนก็คือ บ้านของเปมันถูกปล้นในราตรีหนึ่ง เปมันออกต่อสู้ป้องกัน และถูกฆ่าตายดังกล่าวแล้ว ท่านผู้เจริญเปมันเป็นพ่อค้าใหญ่ มีทรัพย์สมบัติมาก แต่อันหนึ่งที่ทำให้เปมันเป็นที่เอื้อมระอาของเพื่อนพ่อค้าด้วยกันก็คือ ความเห็นแก่ตัวไม่ยอมเสียเปรียบใครแม้แต่น้อย แต่การเอาเปรียบผู้อื่นเป็นเรื่องที่เปมันทำเสมอจนเป็นที่รู้กันทั่วไปและพูดกันติดปาก เมื่อเห็นใครเอารัดเอาเปรียบผู้อื่นว่า ทำตามแบบของเปมัน มีพ่อค้าผู้หนึ่งซึ่งเป็นคู่แข่งคนสำคัญของเปมัน เขาชื่อปารยัน ทั้งสองคนนี้ชิงดีชิงเด่นกันอย่างมาก ไม่มีใครยอมเสียเปรียบใครเลยแม้แต่น้อย และพยายามหักล้างกันอยู่เสมอ ในครั้งสุดท้ายปารยัน ถูกคดโกงโดยเล่ห์เหลี่ยมทางการค้าขายอย่างจัง และขาดทุนเกือบจะย่อยยับ แต่ทั้งฝ่ายเปมันยิ่งร่ำรวยมากขึ้น และฮึกเหิมมากขึ้น ปารยันจึงว่าจ้างคนร้ายให้เข้าปล้นบ้านของเปมันและฆ่าเปมันตาย แต่ทั้งคนร้ายและปารยันเอง ก็หาได้พ้นจากการลงโทษของกฎหมายไม่ คนร้ายทั้งหมดถูกจับ และถูกจองจำทำโทษตามโทสานโทษ รวมความว่าทั้งสองฝ่ายต่างก็ย่อยยับไปด้วยกัน ไม่มีใครได้ดีเลย ทรัพย์สมบัติก็หมดตัวก็ตายชื่อเสียงทางร้ายทางเสีย ก็เป็นที่รู้กันทั่วไป ท่านผู้เจริญการประพฤติทุจริตคดโกงให้ผลอย่างนี้เอง พระธรรมชาติ ถูกแล้วท่านผู้เจริญ การครองชีวิตโดยการทุจริตคดโกง ไม่เคยทำให้ใครเจริญรุ่งเรืองตลอดไปได้ พระศาสดาตรัสไว้ว่า คนพาลย่อมมองเห็นการกระทำชั่วมีรสหวานปานน้ำผึ้ง เมื่อความชั่วนั้นยังไม่ให้ผล เมื่อใดความชั่วนั้นให้ผลเขาย่อมเดือดร้อนถึงความทุกข์ทรมานปานไฟลน ฝ่ายคนดีมองเห็นการกระทำดีเป็นเรื่องต้องทนทรมานยุ่งยากและเหน็ดเหนื่อย ในเมื่อกรรมดีนั้นยังไม่ผลิตผล เมื่อใดกรรมดีให้ผลเขาย่อมได้รับความสุขความเจริญประสบรสหวานแห่งชีวิต ท่านผู้เจริญพระบรมศาสดาตรัสไว้ดังนี้เป็นเครื่องเตือนใจให้พุทธสาวกรู้จักคำว่ารอคอย เพราะธรรมชาติของกรรมจะให้ผลก็ต่อเมื่อสุกเต็มที่เท่านั้น และกรรมต่างๆก็สลับซับซ้อนมาก คนทุกคนจะต้องเคยทำทั้งกรรมดีและกรรมชั่วมาแล้ว กรรมดีกรรมชั่วเหล่านั้น ย่อมให้ผลตามโอกาสของตนของตน กรรมที่บุคคลทำไปแล้ว ย่อมไม่สูญหายไปได้เลย แต่เพราะความใจร้อนอย่างเด็ก และเพราะการทำความดีด้วยความเห็นแก่ตัวของผู้ทำนั่นเองจึงทำให้มองอะไรอะไรสับสนกันไปหมด เพราะฉะนี้ผู้มีปัญญาจึงควรงดเว้นบาป บำเพ็ญบุญทีละเล็กทีละน้อย พระบรมศาสดาเคยตรัสเตือนไว้ว่า อย่าดูหมิ่นว่าบาปเล็กน้อยจะไม่ผลิตผลมาถึง บุญก็เช่นเดียวกัน ดูแต่น้ำที่ตกลงมาทีละหยด ก็ยังทำให้หม้อน้ำให้เต็มได้ ถ้าเธอทั้งหลายกลัวต่อทุกข์ก็อย่าทำบาปทั้งในที่ลับและที่แจ้ง คนบางคนเข้าใจว่าการคดโกงคนอื่นได้เป็นความฉลาด และมองเห็นคนซื่อสัตย์เป็นคนโง่ แต่ความจริงได้พิสูจน์ตลอดมาว่า คนซื่อสัตย์เป็นคนฉลาดตลอดชีวิต แต่คนคดโกงจะลงท้ายด้วยความโง่อย่างน่าละอาย เมื่อเปมันตายแล้ว อารยาก็เป็นอิสระหมดพันธะผูกพันเรื่องเป็นคู่มั่น ทุกคนที่รู้จักข้าพเจ้าดีลงความเห็นว่าข้าพเจ้าจะต้องสึกแน่ๆ แต่6 เดือนผ่านไปโดยที่ข้าพเจ้ายังไม่ได้สึก ความคิดและเข้าใจของคนทั้งหลายก็ดูเงียบๆไป ส่วนอารยาเองข้าพเจ้าไม่ทราบว่าหล่อนเป็นอย่างไร เพราะเป็นเวลา1 ปีเศษตั้งแต่ข้าพเจ้าอุปสมบทแล้ว ข้าพเจ้าไม่เคยพบเธออีกเลย มาริสาถ้าเรื่องทั้งหลายจบลงเพียงเท่านี้ก็เป็นอันจบลงด้วยดี แต่เรื่องของข้าพเจ้ายังไม่จบ9 เดือนต่อมาอารยาได้มาหาข้าพเจ้าถึงอาราม ท่านอาจจะตั้งปัญหาว่า ทำไมอารยาจึงไม่มาหาข้าพเจ้าเสียตั้งแต่แรกที่เธอเป็นอิสระ ปัญหาข้อนี้ตอบง่าย อารยาคงคิดว่าถึงอย่างไรข้าพเจ้าจะต้องสึกออกไปภายในเดือนสองเดือนนั่นเอง จึงไม่จำเป็นที่เธอจะมาหาข้าพเจ้า แต่เธอคิดผิด เมื่อการเวลาล่วงเลยพอสมควรแล้ว ข้าพเจ้ายังไม่ได้สึกออกไป เธอจึงตัดสินใจมาเยี่ยมเยียนดู ท่านผู้เจริญท่านโปรดอย่าเพิ่งเข้าใจผิดในตัวอารยา เธอไม่ได้มารบกวนหรือพูดอะไรให้ข้าพเจ้าต้องคิดเลย เธอเป็นแต่เพียงมาเยี่ยมเยียนเท่านั้น ส่วนความรู้สึกภายในของเธอข้าพเจ้าเหลือที่จะทราบได้ อีกประการหนึ่งท่านก็ทราบดีว่าเราสมณะทั้งหลายไม่อาจพูดอะไรกับสตรีมากไปกว่าคำพูดธรรมดาได้ ท่านผู้เจริญระยะเวลา1 ปีเศษที่ไม่ได้พบกัน เมื่อข้าพเจ้าจากมาอุปสมบทนั้น อารยาผอมซูบซีดมาก ตามที่ข้าพเจ้าได้เรียนให้ท่านทั้งสองทราบแล้ว แต่คราวนี้เธอเปล่งปลั่งสดใส และมีแววแห่งความร่าเริงแฝงอยู่ทั้งบนใบหน้าและแววตา เมื่อได้มาครั้งหนึ่งแล้วผ่านมาครั้งที่สองที่สามก็ติดตามมาด้วย พร้อมด้วยปัจจัยเครื่องอาศัยมีอาหารและของใช้เป็นต้นเสมอๆแต่ไม่ใช่บ่อยนัก ข้าแต่ท่านผู้เป็นวงแห่งพระอาทิตย์ โปรดอย่าหาว่าข้าพเจ้านำเรื่องเหลวไหลไร้สาระมาเล่าสู่ท่านทั้งหลายเลย ข้าพเจ้าขอบอกท่านตรงๆว่า ใจของข้าพเจ้ายังกลับกรอกไม่แน่นอน จนบัดนี้เป็นเวลา3 ปีแล้ว ที่ข้าพเจ้าอุปสมบทมา ข้าพเจ้ายังมิได้ปลงใจแน่ว่า ข้าพเจ้าจะอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ตลอดชีวิต หรือข้าพเจ้าจะออกไปวิ่งเต้นอย่างชาวโลกเหมือนครั้งก่อนอีก แม้ข้าพเจ้าจะตั้งใจศึกษาปฏิบัติธรรม แต่มุมหนึ่งแห่งดวงใจของข้าพเจ้า ก็ยังมีอารยาแอบอยู่เสมอ แต่อย่างไรก็ตามระยะเวลา3 ปีของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าได้ใช้ให้เป็นประโยชน์อย่างเต็มที่ ด้วยการศึกษาค้นคว้าพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ข้าพเจ้าคิดว่าหากข้าพเจ้ามีความจำเป็นต้องสึกออกไป ก็จะพยายามศึกษาให้รู้ให้เข้าใจในคำสอนของพระพุทธเจ้าพอสมควรเสียก่อน เพื่อจะได้ประพฤติปฏิบัติตามเยี่ยงคฤหัสถ์ที่ดีทั้งหลาย สามารถนำเอาธรรมะไปแก้ไขปัญหาชีวิตได้ ข้าพเจ้าอยู่มาได้ขนาดนี้ก็เป็นที่พอใจของบิดามารดาและตัวข้าพเจ้าเองแล้ว พูดถึงอารยา เธอเป็นคนที่เสียสละ มิใช่คนที่เห็นแก่ตัว เมื่อเห็นข้าพเจ้ายังมีความพอใจอยู่ด้วยภิกษุภาวะ เธอก็อนุโมทนา และข้าพเจ้าก็ตั้งใจศึกษาปฏิบัติธรรมด้วยดี ที่ได้มีอะไรเสียหายให้เป็นที่ครหาเลย ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ชีวิตของข้าพเจ้าเป็นอย่างนี้แหละ ท่านจะว่าเป็นเรื่องเศร้าก็เศร้า จะว่าสุขหรือทุกข์ร้อน ก็ดูเหมือนจะมีทุกรสทุกแบบ สิ่งที่ข้าพเจ้าปรารถนาจะเรียนถามท่านผู้เจริญก็คือว่า ข้าพเจ้าจะทำอย่างไรดี ข้าพเจ้ายังไม่ได้ตกลงใจอย่างไรอย่างหนึ่งเลย หรือข้าพเจ้าจะสึกไปตามกาลเวลาอันสมควร อาวุโส พระธรรมชาติกล่าวขึ้น ก่อนอื่นข้าพเจ้าขอชมเชยในความเปิดเผยความจริงใจของท่าน การเปิดเผยความจริงใจให้เพื่อนพรหมจารีทราบ เป็นลักษณะดีอันหนึ่งของสมณะ สมณะที่มีลักษณะปิดบังซ่อนเร้น เป็นสมณะที่ไม่ควรแก่การไว้วางใจ ผู้ที่เข้ามาสู่ธรรมวินัยนี้แล้ว ย่อมเป็นเหมือนพี่น้องซึ่งมีมารดาบิดาเดียวกัน มีสิ่งใดก็ควรจะเปิดเผยบอกเล่ากัน เหมือนพี่น้องปรับทุกข์ปรับสุขกัน อาวุโส เรื่องที่ท่านจะสึก หรือควรจะทำอย่างไรอื่นนั้น ขอให้เวลายืดยาวออกไปอีกสักเล็กน้อยเห็นจะดี ในเวลานี้ข้าพเจ้ายังมองไม่เห็นว่า ควรจะให้คำแนะนำแก่ท่านอย่างใด ข้าพเจ้าคิดว่า ในกรณีของท่านนี้ น่าจะลองปล่อยให้เวลาเป็นเครื่องตัดสิน อันหนึ่งที่ท่านได้เข้ามาบรรพชาอุปสมบทในธรรมวินัยอันบริสุทธิ์ และประพฤติตนได้อย่างท่านนี้ ก็นับว่าเป็นกุศลมากอยู่แล้ว สมัยหนึ่งพระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมแก่กูฏทันตพราหมณ์ และเรื่องอานิสงส์ของการบรรพชาอุปสมบทว่า การทำบุญกุศลที่ลงทุนแต่น้อยแต่กลับได้ผลมาก คือการสละบ้านเรือนออกบวช การนี้มีผลมากกว่าการให้ทานทั่วไป กว่าการให้ทานอุทิศสงฆ์ซึ่งจรมาจากจตุรทิศ กว่าการถึงพระรัตนตรัย กว่าการรักษาศีลห้า แปลว่าในบุญกริยาเหล่านั้นอันให้ผลมากไต่ตามลำดับขึ้นมา มาสิ้นสุดลงที่การออกบวช เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงกล่าวว่าการที่ท่านมาบวชในธรรมวินัยอันบริสุทธิ์และประพฤติตนได้อย่างท่านนี้ ก็นับว่าเป็นกุศลมากอยู่แล้ว ท่านผู้เจริญ ชีวิตพรหมจรรย์ของข้าพเจ้ายังไม่แน่นอน ข้าพเจ้าอาจจะต้องเสียสละโลกอันบริสุทธิ์ลงไปสู่โลกอันไม่บริสุทธิ์อีกก็ได้ แต่บัดนี้มีปัญหาข้อหนึ่งซึ่งผุดขึ้นมาในจิตใจของข้าพเจ้า ขอท่านได้อาศัยความอนุเคราะห์ตอบด้วย คือข้าพเจ้ามีความสงสัยและปรารถนาจะทราบว่า ด้วยเหตุมีประมาณเท่าใดและด้วยอาการอย่างไร พระภิกษุผู้ยังหนุ่มมีเกศายังดำสนิท จึงสามารถประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์อยู่ได้ตลอดชีวิต อาวุโสปัญหาของท่านนี้ดีมากเป็นปัญหาที่น่าสงสัยและน่าสนใจ ข้าพเจ้าขอยกข้อความที่พระมหาเถระโบราณเคยตอบมาแล้วมาเล่าให้ท่านฟังอีก และให้ถือเป็นคำตอบปัญหาของท่านไปในตัว สมัยหนึ่ง พระปิณโฑลภารทวาชะ อาศัยพักอยู่ณโฆสิตารามในเมืองโกสัมพี พระเจ้าอุเทนกษัตริย์แห่งเมืองนั้นเข้าไปหาท่านและถามปัญหาขึ้นว่า ข้าแต่ท่านภารทวาชะ อะไรเล่าเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ภิกษุผู้ซึ่งยังหนุ่มมีเกศาดำ ถึงพร้อมด้วยวัยอันเจริญ ยังดำรงอยู่ในปฐมวัยไม่อาลัยพัวพันในกาม ประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์อยู่ได้ตลอดชีวิต ขอถวายพระพรมหาบพิตร ความข้อนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้รู้ผู้เห็น ได้ตรัสไว้แล้วว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายพึงเข้าไปตั้งจิตไว้ ในฐานะเหมือนมารดาในหญิงปูนมารดา เหมือนพี่สาวน้องสาวในหญิงปูนพี่สาวน้องสาว เหมือนธิดาในหญิงปูนธิดา มหาบพิตรด้วยเหตุนี้แหละภิกษุหนุ่มจึงประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ได้ตลอดชีวิต พระคุณเจ้าธรรมชาติของจิตนี้โลเล บางครั้งยังเกิดความพอใจกำหนัดได้ แม้ในหญิงปูนมารดา ในหญิงปูนพี่สาวน้องสาว และแม้ในหญิงปูนธิดา ข้าแต่ท่านภารทวาชะ มีเหตุมีปัจจัยอื่นอีกไหม ที่เป็นเหตุให้ภิกษุหนุ่มประพฤติพรหมจรรย์บริสุทธิ์บริบูรณ์อยู่ได้ตลอดชีวิต มหาบพิตร พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ว่า ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายพึงพิจารณากายนี้ตั้งแต่พื้นเท้าขึ้นมา ตั้งแต่ปลายผมลงไป ซึ่งมีหนังหุ้มอยู่โดยรอบว่าเต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆ กล่าวคือผมขนเล็บ ฟันหนังเนื้อ เอ็นกระดูกเยื่อในกระดูก ม้ามหัวใจ ตับ พังผืด ไต ปอด ไส้ใหญ่ ไส้น้อย อาหารใหม่ อาหารเก่า น้ำดี น้ำเสลด น้ำเหลือง น้ำเลือด เหงื่อ น้ำมันข้น น้ำตา น้ำมันเหลว น้ำลาย น้ำมูก ไขข้อ มูด พระคุณเจ้า เรื่องที่ท่านกล่าวนั้นสำหรับภิกษุที่อบรมกายดีแล้ว มีศีล สมาธิและปัญญา อันได้รับการอบรมดีแล้วก็ไม่เป็นการลำบาก ย่อมจะทำได้ แต่สำหรับผู้ที่ไม่ได้รับการอบรมกายด้วยดี มีศีล สมาธิและปัญญา อันยังไม่ได้รับการอบรม ย่อมทำได้ยาก คือในบางครั้งพยายามพิจารณาทำในใจว่าไม่งามไม่งาม แต่มันเห็นเป็นงามงามเสียเรื่อยไป ท่านภารทวาชะผู้เจริญ มีเหตุปัจจัยอันอื่นอีกไหม ที่ทำให้ภิกษุยังหนุ่มประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์อยู่ได้ตลอดชีวิต มหาบพิตร พระบรมศาสดาตรัสไว้ว่า ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายพึงสำรวมอินทรีย์อยู่เถิด คือเมื่อเห็นรูปด้วยตา ฟังเสียงด้วยหู ดมกลิ่นด้วยจมูก ลิ้มรสด้วยลิ้น ถูกต้องสัมผัสด้วยกาย และรู้เรื่องราวต่างๆด้วยใจ ก็อย่าได้ยึดถือทั้งส่วนย่อยและส่วนใหญ่ อย่าให้มีความดีใจเสียใจรั่วไหลเข้าสู่จิตใจได้ มหาบพิตร อันนี้แหลเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้ภิกษุซึ่งยังหนุ่มมีเกศาดำ ยังอยู่ในปฐมวัย สามารถประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์อยู่ตลอดชีวิตได้ ข้าแต่ท่านภารทวาชะ อัศจรรย์หนอ อัศจรรย์หนอ จึงไม่เคยมีได้มีขึ้นแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ชอบแท้ ข้อนี้เองเป็นเหตุให้ภิกษุซึ่งยังหนุ่ม สามารถประพฤติพรหมจรรย์อยู่ตลอดชีวิตได้ ข้าแต่ท่านภารทวาชะ ตัวข้าพเจ้าเองแล เมื่อใดเข้าสู่ภายในวัง ด้วยกายวาจาใจที่ยังมิได้ระมัดระวัง มิได้คุ้มครองรักษา เมื่อนั้นความใคร่ก็ย่ำยีได้ แต่ครั้งใดคุ้มครองรักษา สำรวมกายวาจาใจด้วยดี ความใคร่ก็ย่ำยีจิตใจไม่ได้เลย ข้าแต่ท่านภารทวาชะ ช่างจำแจ้งดีเหลือเกิน จำแจ้งดีแท้ เหมือนหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิด บอกทางให้คนหลงทาง ส่องประทีปในที่มืด เพื่อให้คนที่มีจักษุมองเห็นรูปต่างๆ ข้าแต่ท่านภารทวาชะ ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ว่าเป็นสรณะตลอดชีวิต อาวุโส พระธรรมชาติ ขอย้ำ นี่เป็นคำตอบสำหรับปัญหาของท่าน ส่วนอันตรายอันเป็นเหตุให้ภิกษุต้องเคลื่อนจากพรหมจรรย์นั้น ข้าพเจ้าหวังว่าท่านคงทราบและเข้าใจดีแล้ว